กลับกันมาอีกแล้วกับ map Steal a Brainrot แม่ยังอิ่มกับครั้งที่แล้วไม่หายเลยท่านผู้ชม ได้ตัวดีมาเยอะมากเลยคุณดู บางตัวนี่คือแบบไม่คิดว่าจะได้เลยนะ และซึ่งในคลิปนี้ผมจะได้เป็นตัวอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า หากใครกำลังมองหา brainrot ตัวเทพๆผมขอแนะนำร้าน Nemo Shop ซึ่งจะรวม brainrot มากมายไว้ในนี้ สามารถเลือกซื้อกันได้เลย และไม่ได้มีแค่ map Steal a Brainrot แต่ยังมี map เก้าสิบเก้า คืน Feed It Grow a Garden และ map อื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือก map ที่ต้องการได้เลย แถมทางร้าน Nemo Shop ยังมีบริการ gift game pass map ต่างๆอีกด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลย ไหนดูซิเซิร์ฟนี้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 อุ้ย พี่เกิดเกิดท่านผู้ชม โยมาเดินออกมาแล้วคนดู เซิร์ฟใครไม่รู้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สแปมไป สแปมไป ยัดไป ยัดไป ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย เข้าไปแล้วคุณดู โอ้โห ไม่นึกว่าจะมาเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม แม่มาตรงเวลาซะด้วยเนี่ย และตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม อ่า ถือว่าโคตรจะหวานเจี๊ยบเลยท่านผู้ชม แจ่มไปเลย อุ้ยเซิร์ฟนี้ อ่า มีอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นขอเปิดตาก่อนละกัน อ่า ชั้นล่างไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ตรงกลางก็ไม่มีเหมือนกัน โว้วโอเค ชั้นบนมีท่านผู้ชม เป็น Lost Candy ติดกอซะด้วย โอเค วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน วิ่งไปไกลๆเลย แล้วก็ขังไว้ก่อน อ่า ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับ และดูเหมือนว่าเจ้าของเซิร์ฟจะเข้ามาแล้วนะ อ่า แต่ก็น่าจะเอาได้อยู่แหละมั้ง โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้ว Lost Candy ตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ด เอ็ม อ่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แจมแจมแจม โอ้ ว้าว ของดีเยอะเนี่ย บ้านหลังนี้ อืม มีร่างรวมซะด้วย แบบนี้ต้องจัดแล้ว ต้องจัดแล้ว จึ๊บ โอเค เปิดตาก่อนเลย เฮ้ย ร่างรวม เจ็ดสิบ เอ็ม หรอ โอ้ my god ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถือเหรอ เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออว่าแต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ออกไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้โห เกม โอ้โห ได้เสีย Robux เพิ่มเลย จึ๊บ โอเค วิ่งออกไปก่อน วิ่งออกไปก่อน ไปไกลๆเลย แล้วก็ขังไว้ อ่า แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ แล้วก็เรียบร้อย แจมแจมแจม ตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ม อ่า ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อุ้ยโยซิกซีเป็นติด buff ใหม่ท่านผู้ชม มามามาต้องจัดละตัวนี้ โอเค ต่อไปก็ได้เวลาสแปมเป็นคำสั่งต่อเลย เรียบร้อย ต่อเลยต่อเลย อ๋อโอ้โห ไม่ทันท่านผู้ชมออกเลยดีกว่า นี่ได้มาแล้วจกเหตุติด buff ใหม่ และตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า เอ็ม อ่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่า อยู่ชั้นล่างนี่ว่า เดี๋ยวเราเป็นตัวกระดูกนี้ละกัน อ่า เพราะว่าน่าจะหายากสุดละ โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว โอเค เรียบร้อย ต่อเลยต่อเลย เอาเป็นตัว อ่าลาดลมแล้วกันนะ โอเค สแปมไป สแปมไป แล้วก็เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ นี่รอบนี้เราได้มาสองตัวเลยท่านผู้ชม โอ้โห แจมแจมแจม อ่า ดูเหมือนว่าพี่เกจะออกไปแล้วนะ แต่ว่ายังเหลือ lucky block ที่พี่แกยังเก็บไม่หมดอ่ะเนี่ย มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เป็นตัวอะไร ลุ้นเกลือลุ้นเกลือ อุ้ย โอ้ my god ได้เฉยเลยท่านผู้ชม โอ้โห มาละมาละครั้งนี้ และตัวนี้ เจ็ดสิบหกจุดห้า เอ็ม อ่า ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ อุ้ย อ่า เห็นมาแต่ไกลเลย No my hotspot โอเค ด้านบนไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะคุณดู เราเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปก็ได้เวลาแจ้งคำสั่งต่อเลย โอ้เอานี่ไงเจ้าของบ้าน แล้วก็เรียบร้อย ตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ หกสิบจุดห้า เอ็ม อ่า ติดทาโก้ซะด้วย มาไหนดูซิเซิร์ฟนี้มีของดีหรือเปล่า โอ้โอเคดูบอกว่าจะมีอยู่นะท่านผู้ชมร้อยยี่สิบห้าและอย่างแรกที่ต้องทำต้องวางอุปกรณ์ทำมาหากินก่อน กันไว้ท่านผู้ชม เผื่อว่าเจ้าของบ้านจะขึ้นมา โอ้นี่ไงเจ้าของบ้านอยู่บ้านเรานะคุณดูกำลังขโมยแลกคูณอยู่ จุ๊บ โอเค เรียบร้อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไหนดูซิและคุณเราอยู่หรือเปล่า อ่า ยังอยู่อยู่ท่านผู้ชม และตัวที่เราขโมยได้ให้เงินอยู่ที่ อ่า ห้าสิบห้า เอ็ม โอเค เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ เอ้ย เดี๋ยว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 โย มาไงเนี่ยตัวนี้ อือหือ และติด buff ซะด้วย แจมแจมแจม ไม่แน่ใจว่าใส่ไม่ใจหรือเปล่านะตัวนี้ แต่ที่แน่คือตัวนี้เรายังไม่มีเลยอ่ะคุณดู โอเค เก็บมาก่อนเลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โว้ลอตจระเข้พิซซ่าท่านผู้ชม และดูเหมือนว่าจะติด candy ซะด้วย อ่า แบบนี้ต้องจัดละต้องจัดละ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปก่อนจะไปก่อน อ่า แบบนี้น่าจะได้อยู่แหละมั้ง จุ๊บ โอเค ขังไว้ก่อนเลย เรียบร้อย แจมแจมแจม และตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ สามสิบหก เอ็ม อ่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โว้ไหนดูซิบ้านหลังนี้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า อือหือ มีอยู่ท่านผู้ชม ของดีเต็มเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเป็นตัวลอบบริโตสละกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวนี้ให้เงินเยอะสุดละ อ้าวเจ้าของบ้านขโมยและคูณเราดีหว่า อ่าแบบนี้ต้องโดนขังไว้ก่อนเลย โอเคแค่นี้เราก็ได้ลอบบริโตสแบบ easy อ๋อโอ้โห บ้านปิดแล้ว โอเค เรียบร้อย และตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ สามสิบสี่ เอ็ม อ่า ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่รู้เหมือนกันนะคุณดูเข้าเซิร์ฟไปแหลกตลอดเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเน่าเกินไปหรอมั้ง และดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้ชั้นสามจะมีของดีนะท่านผู้ชม โอ้โอเค บ้านเปิดแล้ว ต่อว่าตา จุ๊บโอเค โดนไปก่อนเลย โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยัดไปยัดไปไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ แล้วก็เรียบร้อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่ตัวนี้ติด candy แล้วก็ติด bubble gum ซะด้วย โอ้โหสีชมพูทั้งตัวเลย เออ เก๋เก๋เก๋ และนี่คือ secret ที่ผมขโมยมาได้ในคลิปนี้ นี่ โอ้โหเยอะมากๆเลยคุณดู รอบนี้นี่คือแบบโคตรจะหวานเจี๊ยบเลยท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ และไฮไลท์ของรอบนี้นั่นก็คือ นี่เลยกะลามาท่านผู้ชม เอาจริงนะคนดูไม่คิดว่าจะได้เลยนะตัวนี้ คือแบบเซมี่ก็เสกได้ตรงเวลาพอดีเลยอ่ะ บอกเลยว่าแบบนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า